กำกูปี่ฮักน้อง จักฝากไว้ในน้ำก็กั๋วหนาว จักไว้ปื้นอากาศกลางหาว ก็กั๋วหมอกเหมยซอนดาวลงมาขลุ่ม จักไว้ในวังข่วงคุ้ม ก็กั๋วเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ๋ ตั๋วจายปี๋นี้ จักฮื้อมันไห้ อะฮิอะฮี ยามกูปี่หลับสะดุ้งตื่นเววา คำว่ารักของพี่นั้น จะเก็บเอาไว้ในพื้นน้ำ ก็กลัวจะเหน็บหนาว จะเก็บเอาไว้พื้นอากาศกลางหาว ก็กลัวสายหมอกลงมาคละคลุ้มให้หม่นหมอง จะเก็บไว้ในวังข่วงคุ้ม ก็กลัวท่านจะแย่งเอาของพี่ไป เลยเอาความรักของพี่นั้น เก็บไว้ในหัวใจของชายพี่นี้